กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ประเด็นดราม่าครอบครัวของป้าแต๋นลุงพลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ในกรณีที่มีข่าวว่าป้าแต๋นเนี่ยได้ให้เงินตาชาและยายสมควรจริงหรือไม่นะครับ เพราะทางน้าแตเองนะครับ ได้ออกมาอัดคลิปแฉป้าแต๋นนะครับว่าไม่เคยให้เงินพ่อแม่ ซึ่งน้าแตเองนะครับ ไม่อยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็ไม่ยอมจบเรื่องนี้ ซึ่งพอไปถามป้าแต๋นนะครับ ป้าแต๋นก็บอกว่าเคยให้เงิน 12,000 เนี่ย ตาชาญจริงไหม ป้าแต๋นก็บอกว่าเคยให้อยู่นะครับ แต่ทางน้าแตเองบอกว่าเงินที่ให้เนี่ยเป็นเงินที่ทางลุงพลเนี่ยติดหนี้ตาชาญ ไม่ใช่เงินที่ให้มาใช้จ่ายนะครับ ส่วนเงินที่เคยให้ก็มีให้พ่อแม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ครั้งละพัน 2,000 และทุกครั้งที่ให้พ่อแม่นะครับน้าแตก็ไม่เคยรู้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยน้าแตก็ไม่อยู่นะครับ และบางครั้งนะครับ ป้าแต๋นก็ให้เงินผ่านย่าอาชินะครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ควรเอามาพูดในโลกโซเชียลนะครับ ล่าสุดป้าแต๋นนะครับ เปิดใจหมดเปลือกครอบครัวไม่ยอมจบนะครับ ลั่นน้องบ้าไปแล้วนะครับ เอาพ่อแม่มาขาย ถ้ารักพ่อแม่จริงๆ ก็ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ ทางนี้ครอบครัวยังทุกข์ไม่พออีกหรือ และทิ้งท้ายปริศนานะครับ ถ้าน้าแตยังคิดว่าลุงพลเป็นคนร้าย ก็ให้ระวังคนใกล้ๆตัวไว้บ้าง ซึ่งลุงภูมีคลิปเสียงป้าแต๋นลุงพลนะครับ พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปฟังกันดูนะครับ
ป้าจำไม่ได้นะเล็กๆน้อยๆเป็นพันเป็นอะไรเนี่ยแต่ว่าถ้าแบบว่าเงิน12,000ที่ป้าให้พ่อวันนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นค่าปุ๋ยที่เราอ่ะ เอาใช้บัตรพ่อเนี่ยไปรูดว่าจะเอาตังค์ไปให้พ่อใช้ธรรมดานี่แหละ
อืม อืม
2-3 พัน
อืม
พ่อเลยบอกว่า นึกว่าจะมาจ่ายค่าปุ๋ยอะไรเงี้ยป้าก็เลยว่าอ๋อ
อืม
ป้าเลยกลับไปเอาตังค์ในรถมาจ่ายค่าให้ปุ๋ยให้พ่อ
อืม อืม
แต่ว่า ก็พ่อก็ มาเอาปุ๋ยกลับคืนไปเอาไปใช้อ่ะ
อืม อืม
แล้วลุงก็เลยหักว่าจากปุ๋ยที่หักไปก็หักเป็นเงินลงมาก็เหลือประมาณ
อืมก็คือจะเหลือประมาณ
7,000หรืออะไรนี่แหละ
อืม
คราวนี้ที่เหลือจากที่ให้ไปวันนั้นน่ะก็คือให้แกใช้ มันไม่ใช่พ่อนับดีหรือเปล่า
อืมอันนี้มั่นใจครับ
ตรงนั้นน่ะ ป้ามั่นใจว่าให้12,000มีล่าสุดที่23 24นี่แหละที่ว่าคือป้าเห็นพ่อตัดหวายมาแล้ว
อืม
คือเห็นเขาขายของในตลาดน่ะ
อืม
ก็เลยให้ยาอาชีไปสั่งหวายกับพ่อว่าค่าหวาย250 บาท
อืม
ยาอาชีจ่ายไปแล้วป้าก็เลยว่ามึงไม่ต้องจ่ายเพราะว่าป้าจะให้ตังค์พ่อป้าเลยให้ยาชีไป2,000
อืม อืม
ให้พ่อนี่คือให้พ่อเอาไว้ใช้
ก็คือครั้งนี้ครั้งเดียวที่ให้ยาชีไป
ใช่ครั้งเดียวให้ยาชีไปถ้าพ่อกับแม่ จะไปให้กำลังใจน้องฝั่งน้องเนี่ยป้าก็ให้อยู่แล้วแต่ว่าเหลือพ่อไว้คนนึงได้ไหมป้าเคยพูดกับยายอย่างนี้ คือเหลือไว้ให้ป้าคนนึงเอาจริงๆเหมือนน้องเอาพ่อแม่มาขายพูดง่ายๆเลยป้าไม่รู้สึกไม่พอใจกับตรงนี้ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้คือให้แกอยู่ในส่วนของแกน่ะไม่ต้องเอาอะไรให้แกรับรู้ที่มันหนักๆที่มันไม่ดีถ้ารักพ่อจะรักแม่จริงๆเนี่ยไม่ควรทำอย่างนั้นเลยความจริงถ้าป้าจะฟ้องจริงๆเหมือนที่น้องจะไปฟ้องนั่นฟ้องนี่เนี่ยป้าจะฟ้องก็ได้ครับกับสิ่งที่ป้าเจอกับป้า กับสิ่งที่ป้ากับลุงเจอเนี่ยกับความรู้สึกที่ครอบครัว ทำกับเราก็ทำไมต้องโพสต์ทำไมต้อง แชร์ทำไมต้องทำเหมือนสัมภาษณ์พ่อกับแม่ป้าคิดว่ามันไม่เหมาะมันไม่ควรเลยมันไม่น่าจะทำเลยถ้าคิดว่าตัวเองรักพ่อรักแม่จริงๆอ่ะ ควรจะให้แกอยู่ในโลกของ อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่โซเชียลที่ไม่ใช่ต้องเอาออกมาพูดแบบนี้
ถามว่าที่เป็นหนี้ค่าปุ๋ยพ่อตาไหมน่ะมันก็เป็นบัตรของเกษตรกรบัตรสินเชื่อเกษตรกรนะได้ใช้บริการของพ่อตามา ก็หลายปีแล้วครับ แต่เราก็ ไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้คืนแกล่าสุดที่ป้าแต๋น ได้เอาเงินไปคืน พ่อตาก็วันนั้นผมขับรถไปจอดที่หน้าบ้านนั่นแหละให้เงินป้าแต๋นไปให้พ่อตาอย่างที่เป็นข่าวที่ป้าแต๋นบอกว่าให้ไปให้ค่าปุ๋ยไป12,000นั่นแหละคือเรามีเราให้เหมือนกับตอนช่วงที่ผมขายยางพาราเหมือนกันผมก็ได้ให้ป้าแต๋นเอาไปให้พ่อแม่ได้ใช้บ้างลำ
2,000จะให้ตาชาญย่านำเอาไปให้ตาชาญจะจ้างเขาเกี่ยวข้าว จะเอาให้เขาอ๋อก็เอาไปให้แกก็ยิ้ม ตาชาญนะเอาให้ตาชาญจ้ะ ก็ยิ้มก็ย่าก็บอกว่าเงินแสนก็เอามาเฮ้ยเจ้าเด้อ แล้วก็เออแล้วก็จะนี้นะผู้ทันย่าก็ เสียใจอยู่ค่ะ แต่เราก็จะพูดอะไรมากก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่อง
ยังไงลุงภูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลและป้าแต๋นนะครับให้ผ่านช่วงวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ